โบโบน่าจะได้เก็บ buff ใหม่แล้วแหละ
พร้อมพร้อมพร้อม
เฟก โอเค น็อกน็อกน็อก stun ครับ
คิดว่าหลับไปแล้วเนี่ยไหนไหม
อย่างพี่
น็อกดาวน์
ดูแมนยูมา
ยังกล้าดูอีกเหรอ
stun
เออ ใจมันรัก
ฮะ
เข้า loop เข้า loop เข้า loop
เขาจะดีหรือเขาจะแย่ผมก็ยังรักเขาเหมือนเดิม
แพ้เกมเดียวนี่อับอายไปทั่วโลกเลยนะเนี่ย
เออแต่ก็จริงอะ
หายเล่นยังไงวะเนี่ยแม่ง
พี่โดด
จริงๆพี่ก็ไม่ใช่ว่าแฟนบอลขนาดนั้นนะ
อ่าฮะ
แตงโดด
แต่ก็พอดูอะไรเงี้ย
บอสโดด ประจำตำแหน่งครับ
ได้ครับ
ไม่ได้
ได้
เมเมมาทางนี้เมมาทางนี้เอาเม mark สองระวัง
น้องมาร์คสาม
เม เมเมมายืนแถวแถวพี่อ่ารอรอรอเดินเดินทะลุไปเลยนะเมเดินทะลุไปเลย อย่าลืมว่ามาสลิงไม่ได้เราต้องเราต้องเข้ามา
ลืม
บอสเออเราต้องมา ยังยังใจเย็น เข้าเข้าเข้า ไม่ได้ครับอ้าวเฮ้ย
อ่ากดไม่ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมมาทางเดียวหมด
อ่า
อ้าว
วิ่ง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  เรารีบไปทำไม น็อกดาวน์
โอ้ยเหี้ยกู
ที่ไม่มียันเกิดที่ไม่มียันทุบหมู่นะ ใครมียันหมู่เดี๋ยวกด
ต้องมีกันเดียว
เดี๋ยวมีหนูมียันเดียว
อ่า โอเค
เสียฟรีเลยรอบหนึ่ง
งั้นยันเดี๋ยวพี่มาเองก่อนนะโอเคตามนั้น
ก็กี่มาร์คใครอะ
เพิ่งลง
น็อกดาวน์
เพิ่งลงรอบสองก็เหวอแล้วนะ
มาใครไม่รู้มาใครไม่รู้ที่เพิ่งแยกออกไปอ่ะ
เหมือนจะเบอร์หกวะ
เองนั่นแหละ
มันเปลี่ยนเป็นมาร์คแทงแทนไง
น็อกน็อกน็อก เปล่ากดไม่ติด อาจารย์ ไม่ตั้งใจไม่ได้ตั้งใจเลย ประตู เตรียมน็อกดาวน์ น็อก สตัน
ยังไม่ทันได้ผ่านชั้นแรกเลย อ้าว กูตายได้ไงวะ
น็อกน็อกน็อก
หายเลย ลืมเข้า map
โทษโทษกดไม่ติดสตัน
เสียฟรีเลยไหมใบหนึ่ง
ประตูประตู
คืออะไรพี่คูปองอะไร
คูปอง ไอ้แท
เข้าหลุมนะเข้าหลุมเข้าหลุมเข้าหลุม
หมู่บ้านแทแทโกบีอะ
โอเคบีอะนะ
เออคือพี่ไม่ได้เข้า
โอเค
warp ไงลืม ชิบหาย เสียฟรีใบหนึ่ง
ของผมลงจบแล้วเกมหลุดอะพี่คิดดูอะ
โอ้โฮ
พี่โดด
อืม
เมื่อกี้ตะกี้ว่า
แตงโดด
ตะกี้มันไม่ได้หลุดไง คือ คือไม่ทันได้เข้าอะ
เมย์ยืนฝั่งนี้บอสโดด
ตายเสียก่อน ก็ว่าเลือดลดได้ไง
เอ ปานประจำตำแหน่งพี่ได้
ได้ครับ
อ่าตรงนี้ได้ตรงนี้ได้พี่คนแรกพี่คนแรกจะอยู่ฝั่ง
ได้ มีคนสาม
คนนี้ใครอะสมาชิกใหม่อะพี่
โบโบหรือแตง
โอ๊ยเข้าผิด
อ๋อ
รอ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 
โอเคค่ะ
เข้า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 
ใครอะ
ไปไปไปอย่าเพิ่งลงนะ
โอ้ยพินโคตรต่ำแล้วเสียว
ลงลงลงโอเค เตรียมขัดน็อกดาวน์นัดน็อกดาวน์
ไม่ลืมกดผลิต
วาร์ปนะวาร์ป
อืมระวังนะ
น็อกน็อกน็อกก็อยากไวอยู่แล้วนะสตันเออถ้าสตันอ่ะได้เลยอยากได้ไวแค่ไหนก็ได้
เออมันมันกดปุ่มเดียวไงสตาร์ทอ่ะ
<laughs> เติมนะเติมนะ
ใช่ใช่หนึ่งเดิม
ดาว สตันโอเคกูว่าแล้วระวังนะเควกคือกำลังคิดเลยน็อกน็อก
เกลียดคำว่าจ้าของพี่เฟกอ่ะ
<laughs> สตัน
ไม่รู้อ่ะ
เข้าหลุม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 
ไม่รู้
อ้าวแล้ว
พี่โดด แตงโดด
มันจ้าแบบจ้าเอาเถอะอะไรเงี้ย
บอสโดด ประจำตำแหน่งครับประจำตำแหน่ง พี่ได้ Quake Quake เดินไปทางนู้น
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมย์เมย์อยู่ฝั่งนี้ไหมนะโอเค
โอ้
บายบาย
โอ้ย
<laughs>
ชีวิต
เอออะไรอะไร
มันมีแต่
แต่มีคนนี้
เตรียมเข้าประตูเข้าเข้า พี่พี่พี่มีพี่มีพี่มี
ทำไมอาวุธมันดูพังง่ายๆหรอ
สตัน เดี๋ยวยันหมูให้ครับ หมูแล้วขึ้น น็อกน็อกน็อก นั่นไง ระวังนะเควก ได้แหละ <laughs> น็อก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 
โอ้ยไกล
สตัน
ไปต้องแย่งกันฉันอ่ะ
สตันนี่มีทุกคน
อ๋อ
อย่าอยู่อย่าอยู่สองอย่าอยู่สองอย่าอยู่สอง โอเค กลับสู่สภาพปกติ โดนัทโดนัท เตรียมน็อกดาวน์ น็อกน็อก
อ๋อ
ประตูแม่งกดที น็อกดาวน์สตันครับ ประตู
โอ้ยเกลียดโต
อ้าแตกไม่มา
เอา ทำไมรู้สึกว่าอาวุธมันพังง่ายๆง่ายจัง